สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามานะครับ สั่งอาหารตามสั่งนะครับ
เอาสุกไหมครับพี่ไข่ดาว
สุขครับ ร้านอยู่ที่ค่ายอดิศรนะครับ เรามาชมบรรยากาศร้านเปิดใหม่นะครับ ผมเพิ่งมองเห็น นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับ ราดหน้าหมูหมักเจ้าเก่าวันธรรมดาเปิด สิบเจ็ดนาฬิกาวันเสาร์อาทิตย์เปิด ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เรามาชมบรรยากาศ ตอนนี้ขออนุญาตรีวิวร้านนะครับ
มีหลายอย่างนะอาหอยทอดก็มีนะ
เรา
ทอดผัดไทย
หอยทอดราดหน้าผัดไทยผัดซีอิ๊วผัดไทย
เรามาชมครับเรามาชมทีละอย่างกันเลยครับทุกคน อันนี้คือหน่อไม้ดองนะครับ หน่อไม้ดองอันนี้ ตัวนี้เราสั่งไข่ดาวไปแล้วนะครับนี่กะเพราปลาหมึกไข่ดาว ไข่ดาวสุกนะครับ ทุกคนชมกันนะ
มีไลฟ์สดด้วยเจ้าเลย
นี่เป็นวิดีโอไว้ตัวนี้
ขอทำช่องเหรอครับ
แม่ค้าแม่ค้ากำลังจะ
จ้าพ่อค้ากำลังจะผัดกะเพราจ้า
ปรุงนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กะเพราไข่ดาว เจ้าน้ำหมูกรอบเดี๋ยวนี้มันเนี่ย
เนี่ย
ผมสั่งพิเศษนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่าอร่อยมากอร่อยนะครับ
จ้า
รีวิวรีวิว
นะครับครับทุกคนนี่ก็คือเป็นน้ำซุปนะครับน้ำซุป น้ำซุปตัวนี้ก็เป็นวิธีการโอ้โหใช้กระทะคนละใบเลยนะครับทุกคน
จ้า น้ำซุปให้อาได้ลูก
ได้
อ้าวกะเพราหมูกรอบจ้าเนี่ย
น้ำซุปใส่นี่เลย
ขอตั้งเลยลูก โอเคพี่กับเต้าเลย ซุปให้อา
ครับเรียบร้อยครับตอนนี้น้ำซุปนะครับทุกคน
ซุปร้อนๆจ้า
น้ำซุปร้อนๆโทรศัพท์ก็เข้ามาพอดีเลยโอ้ยเสียบรรยากาศนิดนึงนะครับทุกคน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ก็เลยไม่รับนะครับ เดี๋ยวค่อยโทรกลับ โทรมาทวงหนี้แล้วนะครับทุกคน แต่ว่าเราเรายังไม่รับนะรับตอนนี้ก็ยังไม่ได้จ่ายเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็มันยังไม่ได้จ่ายเหมือนเดิม ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
รับช้า
บอกไม่
จ่ายใจอยู่ครับ แต่ว่าจ่ายช้า
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายบอกเลยค่ะ
มีอยู่แต่ว่าจ่ายช้า ช้านิดนึงต้องทวงก่อนนะครับทุกคน
อ้าว
เป็นน้ำซุปนะครับ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
จ้า
กี่บาทครับ
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้านะครับ เพราะว่าผมสั่งพิเศษ
อ๋อของพี่ของพี่เขาพิเศษแม่ห้าสิบบาทลูกไม่เอาไม่ใส่อีก
ผมสั่งไข่ดาวหรือพิเศษ ผมสั่งไข่ดาว
น้องเอากุ้งเอากุ้งได้ใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
พี่แต่เอากุ้งด้วย
ไม่รู้อ่าให้ตังค์ครับทุกคน
พี่เขาสั่งไข่ดาวเฉยไม่ได้สั่งพิเศษ
จบคลิปสั้นๆไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกัน
อืม